แหนงหน่อไม้แหนงเอียงบุนี่อีแม่เราปอก
อันนี้อันนั้นล่ะนี่สังวะไผ่กิมจูนะ
กิมจูกิมซุง
กิมซุงอันนี้นี่นี่นี่
นี่บ่
นี่
เอาเก็บอยู่นี่ขายอยู่นี่เลยตัวนี้
อันส่วนยาย
กุ้งแม่น้ำโขง
ปลาทูบหนอง
ปลาสูบน้องปลาตึกแหพี่น้องเบิ่งแหหล่นแล้วปกมา
เอาน้ำมาใส่ไป
บุ้ยบุ้ยพุ่นน่ะ คักแน่ สดๆใหม่ๆ
บ้างบ้างจ้ะ
โอ้มื้อนี้คือคนหลายแท้น้องงัวก็มีพี่น้อง
ต้นอันนี้
น้องงัวแล้วไหม น้องงัวมันแข็งครับหลายอดีอร่อ น้องงัวมันแข็งไข่มดแดง วายน้อย
ยังมันนี่ก็ได้
มันแข็งอะไรดิ
พอ เต็มรถ
เท่าเมียได้ยัง
ได้ยังไม่ดีละ
ได้ทิปเข่าพร้อมทิปเข่างาม
60 บาท
60พอซื้อเนาะ
พอซื้อมาใส่ไปวัดไปว่า
ทิปเข่าจังหัน แมงกินูน
เอาไม่ขนุนนี่บอก
อันนี้กินูนแดงกับกินูนมวนคือกันบ่เนาะ
แดง
ต้น แม่นบ่ตัวใดแซ่บ แซ่บคือกัน
แซ่บคือกันแต่เป็นน้ำพุปรุงดอกมันจังแซ่บ
<laughs> แม่นควบอีแม่นล่ะ
เอาอยู่บ่มีแข่ง
แซ่บคือเดียวแล้ววะ หลายหลายแม่แข้ง แม่นว่าสิเป็นแม่ค้าทั้งฝั่งลาวเพิ่นก็ซื้อขายเงินบาท คือเก่า
โอ้ยไม่ได้กินไม่ไม่ต้องก็มากับอันเอ้ย
จำซื้อแล้วว่าได้แล้วก็นั่งหลบแดดอยู่นี่ ไอ้ลืมซื้อเจ้า ตุ่มคำน้องตุ่มคำ มื้อนี้คือ ว้ายคือเป็นจังซี่มื้อนี้เนาะแม่ค้าก็คือมืดแท้เนาะ ขายเท่าใดนี่อันแมงกิโลนี่
50 บาท
เอาใส่ถุง
เอามาสอง
เอาอันเดียวก็พอ มา ไอเหลือเงิน50 บาทนี่แหละเบิดหลายสิเมื่อละ ยังมาพอเจ้าพอดีได้นี่เกือบมันเบิดก่อน มื้อนี้บ่ได้แมงกินูนบ่ โอ้กินูน อ้ายซื้อมาแล้วกินูนมูลหรือกินูนหยังบุนี่ ปะบ่ได้พวกนี้ต้องย่างมาซื้อซอย เมืองหยังกับเมืองท่าแขกเมืองท่าแขก มันหมานเด้อ
เนี่ย
อาหารธรรมศาสตร์เพิ่นกำลังออกหลาย
อืม
แมงกินูนไข่มดแดงนอหวาย
นั่นก็ธรรมชาติได้นี่
นอคา นี่ก็ธรรมศาสตร์บ่ได้เติมแต่งหยังดอกพวงงามๆนี่น้องตุ่มคำ <laughs> คือสิ
ป้ากิโลเท่าไหร่คะนี่
ธรรมศาสตร์ลงโทษ นี่แม่ระวังทางหลังเจ้าทางหลังเจ้า
โอ้250คืออันเนาะ ฮ้อนฮ้อน
สวัสดีสบายดีพี่น้องครับ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาว บ้านนาด
บรรยากาศอบอุ่นหลายพี่น้องเบิ้ง
อบอุ่นอบอุ่น
อบอุ่นจนเหงื่อแตก
ตลาดไทยลาวนครพนมครับ นี่ดิฮ้อนๆกับหาแนวเย็นๆกินดิล่ะ
อบอุ่นขนาด
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
คนหลายๆนะครับ เราได้กระตาเป่าผู้ยางข้างหน้าผม เพิ่นสิไปเหมา <laughs> เจ้าได้หยังกระตาใหญ่ๆนี่ ยางน้ำก้นเด้อบัดนี้เปิดดอกกระเจียว กระเจียวแดงครับ เช้ามื้อนี้สิพาไปเลาะ เบิ่งบรรยากาศนำกันครับนี่ยางน้ำก้นเราไปนี่ล่ะ เพิ่นก็สิไปนำกันพุ่น โอ้ยเพิ่นเอาเปรียบเฮาได้เพิ่นใส่หมวกเด้อบัดนี้เด้อ พอแล้วหัวเหลื่อมแมบแมบไอ้เก่งมาใส่บุ อุ้ยบักลินจงลินจี ผู้เสียผู้สาว ผู้บ่าวห่วย
ปรากฏหลายเนาะ
หลายๆครับ
ก็จะซื้อบักลิ้นจีน้ำเหล้านี่แหล้วเราบ่มี
ลินจีคือบ่มี
ถามหาแนวบ่มีเนาะ
ให้ซื้อลิ้นจีไว้มันก็อยาก
เบิ่งบ่แม่นอย่างอื่นดอกกันข่อยว่าสิถ่ายเจ้างามๆมันคือเป็นจังซี่
ไม่เป็นไร
มันคือ
ไทยจังไหนมันจังสิงามมันก็งามทุกหม่องอยู่แล้ว
มันเหลื่อมมันเหลื่อม
เหลือ
อยากขายหยังนออยากขายหยังนอ
มันเลี่ยมตาเลย
กล่องยานผู้สาวเนี่ย
แม่น
ผู้สาวย่านกล่องคือกล่องย่านผู้สาว
โอ้ยหากระตื่น
เอาก็ตื่น เอาหยังนอ
เราขายสินค้า
นี่อันนี้อร่อยที่สุดละ
ผลหมากรากไม้
เอาโลนึงซะ
อืม อร่อยที่สุดไม่แพงที่สุดนะอร่อยที่สุด
อุ้ยแม่ค้าก็เลยสิเหลื่อมแดดซั่นดอกมื้อนี้ มันเหลื่อมแล้วมื้อนี้คือแดดแท้มามื้อนั้นคือบ่ปานนี้เนาะ
มามือใหม่
ฮ้อนอีหลีมื้อนี้เนาะ
นับมื้อแฮ่งสิฮ้อนไปเรื่อย
มันต้องมามือฝนตกเต้าแล้วจังซี่เนาะ
ผมมากูเทื่อผมมาแวะแล้วกูเทื่อเด้
พากันไปร้อนไหนนี่
มาแต่ทางหลังมาแต่
รอข้างล่างเลย
เบิ่งอาหารป่ามาแต่เบิ่งอันอาหารป่า
จังหน่อยไปซื้อทุเรียนซอยเด้อ
แม่นครับ
อยู่ไส
อยู่ในเมืองเด้อ
ขายอยู่ไสบัดนี้
อยู่ตรงไหนกำลังจะเข้าไปทำร้านนะอยู่ตรงปั๊มเอสโซเก่า
ข่อยมาถ่ายเจ้าดูๆข่อยบ่จักเจ้าชื่อหยัง
ปั๊มชื่อนุ่นค่ะ
ฮะ
ชื่อนุ่น
คือนู่น
นุ่น สาวแม่ค้า
อยู่ปั๊มเก่าอ่ะปั๊มเอสโซ
สาวแม่ค้าคนงาม
อยู่ติดพญานาค ไปซื้อเด้อ
ปั๊มเอสโซบ่
ธกสไงคนข้างธกส
ยังคือว่าปั๊ม
ไปเลย
คิดดอกอยู่บ่
คือบ่ออกกันอื้อไปก่อนเดี๋ยวสิไปนำหาดอก
โอเค
ไปนำหาบ่ยากดอก
เดี๋ยวสิไปนำหาดอก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้ไอ้เก่งอันเขาเจ้าขายมาหน่อยว่าพวกเลือดแปลงได้ยังนะ
หาหน่อย
โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อบัดนี้
เหือแตกเหือแตน
เหือแตกเหือเตียนแล้วก็สิมีอัน ฐานนี่เด้อเขาเจ้ามาขายหยังเกาะ เตาพลังงาน
โอ้
น้ำมันเก่า
เบิ่งน้ำกันครับ
หยังเนาะพะเลอพะเลอเนาะบัดนี้เนาะ
มาแม่บ่ใครบ่
แม่มากหยังแม่
หือ
มากหยังนี่มาไข่บ่
มากอันนี้บ่มากนอนไข่
มักมอนไข่อุ้ยซื้อมากิน
เพิ่นเอามาให้กิน
โอ้เพิ่นเอามาให้กินเพิ่นเอามาฝาก
เขียนหมูจักบาทดีครับ
เขียนโม่50ค่ะ
50 บาท
อีแม่บ่มีเอื้องบ่
อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ กล่องละ100ค่ะ
กล่องละ100กล่องน้อย50กล่องใหญ่100
อันนั้นเขียนโม่ไม่ให้เด้อค่ะเด้อ
มาเบิ่งเลือดเปียงอู้ทันบ่น้อเนี่ย
มันเป็นจังไดเอ็น
อันนี้น่ะเบิดแล้วบ่
มันเป็นจังได เอ๊ะมีแต่กระหมองบ่นะ
นี่เด้เลือดแปลงเลือดแปลง
กระหมองจ้า ใครสิเคยกิน
นี่ไงเลือดแปลง
เลือดแปลง40 บาท
40 บาท
เลือดแปลงแต่ว่าเขากินข้าวแล้วบ่เนี่ย
นั่นน่ะ
มานะก่อนต้องกินเลือดแปลง
ถือคันสั่นสิบ่ถือว่ามาฮอดได้แม่เราว่า
เมียนผมซิมแล้วแซ่บอีหลี
มาฮอดนี่ต้องกินเลือดแปลงแล้ววะ
แม่เอามาขายบ่นี่
แล้วใส่โฮมบักขามนี่แหล้ว
ฮ้อนแล้วล่ะ อันนี้บางทีกับเราก็มี
อีหลีฮ้อนอีหลี
ผมมานำหาเบิ่งอันนี้เด้อพี่น้องมาเบิ่งอัน
ไปพุ่นอยู่กับห้องข้างหน้าพุ่นบ่
อิหยังเกาะ แม่นสิมาเบิ่งตัวเขาเจ้าเฮ็ดอันเครื่องน้ำมันเก่า
เครื่องน้ำมันเนี่ย
บ่แม่นอิหยังเกาะน้ำมันเก่าเขาเจ้าไม่เฮ็ดเตานะ โอ้บักพร้าวแล้วบ่พาให้บ่นอ พาให้อยู่บ่
ตาเอง
เอาสองหน่วยอีแม่
ต้นละเป็นพันพันไป
คันพาให้สิซื้อ
มันบักข้าวอย่างแม่ข้าวน้ำหอมบ่ครับ
จ้า
บางอันนี้เดี๋ยวสันลิ้นจีก็เหลือซ้ำนี่
เอาเนี่ยชาวบ้านกินมึงเลยซีมึงแม่กินเลยเอา
20 บาทบ่หั่น
มันคือบ่มีอีกเอารถผมเอาละละบ่ซิมดอกแซ่บอยู่
จ้า
บ่ซิมแล้วเราซื้อละ
หน่วยเป็นตาแซ่บอยู่จับตาเลยบักข้าวก็ได้
ผมหาแนวให้ยากแม่เราสิซื้อบักพร้าวก็คือจะกินน่ะนะ โอ้ยแม่ว่าทางใต้ก็ได้ตัวเป็นบ่มานี่ลูกฟันมา
เอาปลาเอง
เอา
เราบอกให้ฟันเนี่ย
กินแบบบ่กินตอนนั้นนะกินแต่น้ำมันนะ
แล้วปลาดับ
เราคันแถว
ว่าได้กินดอกเลยเนี่ย
มันมีคนเบิ่ง แต่ว่ามีคนเบิ่ง
เรามีผู้บ่าวเบิ่งได้เราฮะ
โอ้
โอ้ย
บ่าวยืนเบิ่งมาได้เราใส่
ของแท้ อ่อนเฮือแก
บริแก้ได้นี่
กินแต่น้ำมันหั่นละ
เปิดเพลงแล้วเต้นสู้เขาเลยแม่มันนี่
บริแก้ได้ดี
ไอ้ทิพย์
โอ้ บ่แก้วกับบ่เป็นหยังกินแต่น้ำ
เต้นเข้า YouTube เขาเนี่ย
โปะมาโลดโปะมาโลด
เต้นมันพ่อเนี่ยเข้า YouTube เขามันนี่
โอ้ยมาเปิดเพลงใส่นอบ้านนี้
แล้วบอกรวดเราเห็นได้มาดูอย่าง เอาพ่อใส่เรียบ
ในบักเผาแมน โอ้พี่น้อง คักหลาย ซอยนี้ทั้งนี้ก็ได้จักสิหยังกินได้เนาะวันนี้
แน่แต่เข้าก็ยังซอย
บักดา วแล้วอ่ะ
เอาจักถุงนึงก็ได้
ถุงจักบาท
สองถุง40
โอ้ยเอาถุงเดียวก็พอไอ้แม่
เอาถุงเดียวเนาะขอบคุณค่ะ
ลูกยังเงิน20 บาทนี่นะ
เออไป เพิ่นซื้อซอยได้หัวหน้านี่ตัวรอด
มื้อ
มาช่วย
นี้ไปเหมาอันของปลาข้างล่างหลายหลาย
ฮ่ามันทำเล่นคนคือบ่
เมื่อไปถืออย่างวะเขาก็ตัดไป
ฮะ เอา
ไทยมาอีกเส้นเลย นี่ยังระบาด
อาหารธรรมชาตินั่นแหล้วห่มไผ่เนี่ยโอ้ยนี่ลิ้นจีนี่ก็มี
หมองดีล่มลื่น
บางลิ้นจีเจ้าของเองบ่
อันนี้มันยังระบาด
ของเราเองอันนี้
บัวค่ะรากบัวกิโลละ50 บาทจ้า
กินน้ำมะพร้าวพี่น้อง
บัว พักพื้นบ้านเฮาบางในดอกบักอื้อบัก พักปัง
ฝากให้เด้ออีแม่เด้อผู้ใดเบิ่ง
บ่ซื้อซอยเนี่ยอยู่20 บาท
20 บาทเฮ็ดหยังกินเนาะแน่นี่เนาะ
เอาไปจิ้มพริกกิน
จิ้มน้ำพริก
จ้าเฮ็ดน้ำพริกเกลือกิน
โอ้ยลูกบ่ได้เฮ็ดกินติมื้อนี้
กรอบๆอร่อยนะคะ
อีแม่ของเจ้าเองบ่
เออ 40 บาทซื้อ10 บาท
40 บาทเนาะ
จ้า40 บาท
ซื้อซอยซื้อดอกซื้อละละหันอยากซื้ออีก
พี่ก็ซื้อซอยดีกว่า
นี่ได้ผู้อยากให้ซื้อซอยบัด
ซอยดีกว่า
หันมีผู้ถือซอยเด้อบัดนี้เด้อ
เอาซื้อแล้วฝากไว้ก็ได้แล้วจึงมาเอา
มีผู้ถือซอยติบัดนี้
ฝากไว้แล้วค่อยมาเอาก็ได้ค่ะ
อันอยู่ข้างล่างก็หอบหนึงพุ่นบัดนี้
ทางเธอก็ซื้อรถเอารถมาใส่เอา
40
ครับ
ยายนั้น
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับแม่ เอาพี่น้องเลย พอดีสิใส่ตัวนี้น้ำกันเนาะ ซื้อบักลิ้นจีแถมบักนาวบัดนี้เอา
โล3 ขีดนึงได้อันนี้ ฮอด3
เป็นจังได อย่างละ5อย่างละ10
จ้าย่างละหา
บรรยากาศตลาดบ้านเฮาพี่น้องครับทั้งโฮม ต้นกอไผ่พี่ละไป ทางกอไผ่ ผักบุ้งงามๆอีแม่มาขายหยังอีแม่
อันนี้แหละขายอันนี้แหละนี่แม่
ไก่
ผักห้อยไก่กล้วย
กล้วยนั่นกล้วยก็
มาอุดหนุนช่วยแน่
ยังแม่นหยังแน่บุญนี่ก็ได้นี่
เด็กละซื้อ
กินจังไดล่ะผักอันนี้เนาะนี่
นึ่งได้นึ่ง
บ่มีอันลิ้นจงลิ้นจีมาขายเนาะพระเจ้าเนาะ
โอ้ยบ่ได้ปลูกลิ้นจี
อ๋อ บ่ได้ปลูก แต่ว่าทั้งนี้ผมว่าเขาเจ้าปลูกหลายหลาย
หลาย
แต่มันก็งาม
ขายจ้า
หลายแล้วก็ขายถูก
อันนี้นะโอ้ย
ไปพุ่นแล้วได้จะพาไปพุ่น
เอาขึ้นบ่
แม่แล้วจะพาไปพุ่น
บัดนี้ ยังแอมกับอีหยังวะ
ยังบ่มีแนวอันนี้น้ำเพิ่นพี่น้องอันนี้กำลังปอกหน่อไม้ เพิ่นหาเอาบ่ทางหลังหั่นน่ะ เพิ่นหาเอาบ่ฮะ
บ่มายามไม่ยาย
โอ้มายาม แหนงหน่อไม้แหนงเอียงบุนี่อีแม่เราปอก
อันนี้อันนั้นล่ะนี่จังหวะไผ่กิมจูนะคะ
กิมจูกิมซุง
กิมซุงอันนี้นี่นี่นี่
นี่บ่
นี่
เอาเก็บอยู่นี่ขายอยู่นี่เลยตัวนี้
อันส่วนยายอันอยู่บ้านผุน
โอ้ย
แนงน้อยนี่ค่ะบ่เก็บยายมันยายผัดเอามาแกะ
อาหารธรรมศาสตร์บ้านเฮาผู้เฒ่าบ้านเฮาได้หยังก็เอามาขายเบิดซุแนวพอได้หาได้ซิบซะแล้ว
เออ
พอได้ค่าหมากค่าผู้
แม่น
<laughs> แม่นนะวะ
เก็บไปนี่ล่ะ
ข้างบนนี่มีแต่หมากไม้ หมากไม้หลายๆ ต้นอย่างนี้ห่มดีเนาะ
แม่นต้นดอกจาน
ถ้าเข้ามาทางนี้จะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเพิ่นมาเลาะหลาย ขายผลไม้ขายอาหารทะเลขายหมักทุเรียนนี่แล้วนี่ มื้อนี้อากาศอบอุ่นครับ ฮ้อน <laughs> ฮ้อนอีหลี โอ้ย10 บาท10 บาทแล้ววะ เลี้ยวเลี้ยวเพียวเพียวพี่น้องเลาะเบิงบรรยากาศปื๊ดน้องควาย น้องควาย
พวง
คักหลาย ถุงละ100ครับถุงบักใหญ่เลยนะ
อร่อย
น้องควายหายากในส่วนมากจะมีแต่น้องงัวนะ น้องควาย ชุดต้มชุดต้ม ชุดต้มจานละ100เนื้องัวคือเนื้อควายงัวน้อยงัวน้อยเผา งัวน้อยเผาจานละ100ชุดต้ม อาหารธรรมศาสตร์บ้านเฮาก็มีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยมาเลือกเอาเด้อหวกตัวนี้เด้อ แต่ว่าพากันแย่งไปซื้อทางหน้าเด้อเราบ่ได้แถมเราแถมผักอีตู้ แล้วแต่ผู้มัก อุ้ยถุงละเท่าใดถุงละ140 บาทใส่ขี้แล้วบ่ ใส่ขี้แล้ว กินง่ายครับ ไอ้เก้ง
มาจังได
จะเห็นอยู่บ่แมงแคง
แข่งกันดันได้แบบยัง
แมงแคงข้อ
เป็นจิกเบิด
อันแนวแสบแนวแสบแนวแพงเบิดก่อนตัวหน่อย
แข้งอยู่เนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นแมงแข้งหยังก็
แมงแคงข้อนี่สิออกมาก่อนครับแมงแคงจิกนี่ออกที่หลัง
แมงแข้งคอจานเท่าไหร่ล่ะครับแมงแข้ง50 บาทนะครับ
50 บาท บ้านเฮา100เด็ด
แม่น สองอันเรายังลดให้อีก90 บาท
รถเต็มเข้าไปอีกเบิ่งก่อน
อันนี้มันหยังล่ะเนี่ย
กินนุ่นใหญ่
ใส่บ่แม่น
ไม่แข้งบ่ตัวนี้
อันนี้แมงแข้งสดอันเดียวกันเนาะอันนี้เป็นสดเลยครับไตอยู่นะไตอยู่ในใบไม้นะ
ตัวนี้สดๆเอาคันเฮาไปหาบ่เป็นมันเหี่ยวใส่มือเลย
<laughs> โอ้แบบสดก็มีนะครับเด้อแบบแห้งก็มี แบบ
เหี่ยวใส่มือเหี่ยวใส่คอ
มือลอกประมาณ ข้อแดง
ข้อแดงเบิดเลย มันเป็นกระป๋อมข้อแดงหมดแล้ว
<laughs> ข้อแดงเบิดด้วยครับเด้อแม่เป้งเราก็มีไข่มดแดง
มาตลาดบ้านหนาดนครพนมเช้ามื้อนี้ครับ ย่างไปไสก็เห็นตั้งแต่มักลิ้นจี่ ลิ้นจี่หลาย
นี่ครับจังไหนนี่ปลาโขงหัวพุ่นโอ้หัว
สดๆเด้ เบิ่งหัวเราพุ่นน่ะ สดๆใหม่ๆสวยๆ
อันนี้ไข่มันบ่ครับไข่ป่า จานเท่าไหร่ครับไข่ป่า
เอาแม่ไอ้เก่ง
50 ครับเด้อ
พอซื้อดิ
โอ้ยแบบเรียบเบิ่งเนี่ยปรากฏมันสดซ้ำใดมันยังพะงาบพะงาบอยู่
เจ้าเบิ่งเอาโลดเนาะ
ขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อขึ้นมาถึงๆก็มีโอ้ต้นคุณน้องง่วงแล้วก็มี
พุ่นน่ะ เพิ่นขายโลละ200บ่ ปลากด200ผมมาซื้อน้ำเหล้าสุดก่อนนี่แหละ
ที่ว่าต้องไกลก็มี บักเขียว
เบิ่งหัวปลา
นี่ให้ไรมันอยู่หัวป่าถุงละ15 บาท
นี่เราจะเราขายไปมื้อนี้นะ
หัวตีหัวบุญหน่อยหมดตกหัวละ5 บาทนี่โอ้พี่น้องเอ้ย
อันนี้เขาจะเอิ่นเป็นว่าฝั่งข้างบนนะมันจะมี2ฝั่งพี่น้องครับฝั่งข้างบนฝั่งข้างล่างสิเป็นอาหารปลาหลายๆครับแต่ว่าข้างบนก็จะเป็นพวกผลไม้รากไม้หลายๆ
ที่มากินลิ้นจี่นี่นะดีหวานหวาน
โลละ100ไอ้เก้งทุเรียนโลละ100เลย ทุเรียนโลละ100
เลื่อนหน่อยโลละ100
100 บาท กระดุมบ่ครับ กระดุมกับอันยังเกาะ มันทองนี่เนาะเออ ไก่ครับไก่ เออเพิ่นห่อนเพิ่นมาหาเลาะซื้อน้ำซื้อในแล้วเด้อบัดนี้เด้อ เอาวะ คิวยาวเติบ พุ่น ผู้สาวผู้สาวเพิ่นเลาะห่อนเพิ่นก็มาหาซื้อน้ำทางในพี่ละ ก็คือว่าครับทางในนี่ส่วนหลายก็จะเป็น พี่น้องทางฝั่งลาวได้เพิ่นมาเลาะซื้อกับข้าว มาซื้อของใส่เครื่องสอยอะไรก็จะเป็นผลไม้ ต้นไม้เมื่อปลูกนะ พี่บางทีละหานต้นไม้ โอ้ย สิเป็นลมแล้วบ่ <laughs>
เป็นลมเป็นอากาศแล้ว
โอ้ย
อากาศแล้วร้อน
เป็นแต่ฝนแห้งเนาะมื้อนี้แม่เนาะ บ่อยู่แล้วมื้อแลงนี่แห้งคักๆละฝนน่ะ ต้นหยังต้นกระเดาบ่ครับแม่นบ่อันนี้นั่นต้นแม่นบ่ มะกอก ตาผมมันเหลื่อมเพราะว่าต้นกระเดาผมว่า มาซื้อต้นมะกอกมาปลูก
ลุกมาละ
น้ำบักตูมน้ำบักตูม ผมเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวไม่ยังกว่านี่นะปลาหมึกบ่ครับ
หนวดปลาหมึกครับผม
โอ้หนวดปลาหมึก
ครับหนวดสดหนวดสำเร็จลาเอาตาออกเรียบ้ร้อย
โอ มันเป็นยัง แม่ค้าเรากั่งโกบอยู่ทางพี่ จานละ50 บาทครับ บ่ถือขอดตัวละ5ประมาณนี้เนาะตัวละ5ตัวละ6นี่เนาะ มันนี่ตัวละ5 บาท มาเลาะเบิงบรรยากาศย่ำสวยๆ พุ่นนะ ซื้อแนวไปขังไปหยังแล้วพี่น้องจักมีหยังแหน่ หลายแนว ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อนฮ้อน คือฮ้อนคักฮ้อนแน่เถอะมื้อนี้ ฮ้อนเป็นตะไน ฮ้อนนาลีอะเหรอ มาเลาะเบิ่งอาหารทะเลครับ อยู่นี่คือเย็นแท้บัดนี้เฉพาะเขาเจ้ายืนหลาย
สแกนจ่ายเลยจ้า
แม่ค้าอาหารทะเลโอ้เราขายดีแฮง ดักดงดักแด่
ได้ฮอดกุ้งได้ฮอดปลาหมึก โอ้มาขายดีเลยนะ
เราไปเรามากับห่อนไปเรื่อยเนาะเนาะ
สุดยอดเหงื่อแตกเหงื่อแตน แดดได้ควันเลยนะ
โอ้ย ห่อนยี่หลี เพิ่งแมงแคง ท่านนี้มันจะมีหวายเนาะ มีหวายมีแมงแคงอยู่แล้ว
หวายบ่เนี่ย
หวายได้นี่แม่นบ่ครับ โอ้ยฮะ
ว่าอยู่หวายยังไม่ได้เป็นจังซี่นออ้อย
เอา เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังกินบัดนี้
อ้อยอ้อยอีหยังครับ
อ้อยบ้านเฮานี่บ่
นออ้อย
หน่ออ้อยเพิ่นว่า
บ่แม่นอ้อยแบบที่เขาปลูกเด้อครับเด้อ
เออเอาไปแกงอ่อมเพื่อกันเหรอ้ไป
โอ มันจะไปปอกออกไปแกงเนาะครับเนาะ
ผมก็ว่ามันบ่ไหว ไข่มดแดงงามๆพี่น้องจานละ50แมงแคงนี่ได้แมงแคงจิกไหม
จานเออนี่เด้ มึงอยู่แตะวันมันอยากหายากแน่มันอยากสิเบิดแล้วจานน้อยจาน50บ่ครับ
แม่น ทางนี้เพิ่นจะขายโลละ
จานละ100กับ200เด้อพี่น้องเด้อราคามันตอนนี้
100กับ 200
1,800
1,800บ่เมื่อนั้นอยู่บ้านผมถามโลละ3,000
เขาถาม 2,500 อยู่เขมราฐ
3,000
2,500
อันนี้หวายของแท้ เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังเนาะนี่ไปเฮ็ดเครื่องจักสานบ่แนวนี่ เนาะ เอาไปจักเอาไปสาน เฮ็ดครับเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดฮ้อนๆ <laughs> ไม่ค่ากับฮ้อนนี่กัน
ร้อนเหมือนกันค่ะ
เออ
เลี้ยว
อิหยังก็เพิ่นว่า ไผเลี้ยว <laughs> ไผเลี้ยวเพิ่นว่า ผมก็ฟังอยู่แต่เหิง ข้าวเหมานครพนม อันนี้เพิ่นเอิ้นข้าวเมาหยังอีพ่อ โอ้เขา บ่เฮ็ดจังซี่คือหยังก็ของหวานข้าวเมาเลยเนาะเขาเจ้าเอิ้นหยัง ครุกข้าวเมาครุกเออแม่นละ แซ่บ รอเบิ่งบรรยากาศโอ้ยอีแม่เต็มกระตาเนาะแม่เนาะ ฮันในเมื่อแล้วว่าเต็มกระตาแล้วว่ะ มาหาเราเบิ่งผู้เสียผู้สาวนครพนมคุณ เป็นยังไง เหือแตก <laughs> ป้าเฮาไปเจ้าไปส่งกันนี่เพิ่นสิซื้อเมื่อฟังลาวจ้ะนี่ ต้นหยังเนี่ยบุนี่หลายแนว
หมากละมุด หมากม่วง
นี่มาซื้อเอาเนี่ยดูเนี่ยมันนี่ บ่ได้มาปลูกมาขุดมาเกี่ยว
ซื้อไปแล้วกับบ่ดูบ่มันคือเก่า
มักทา
โอ้ก็เป็นตาขึ้นก็เป็นตาฮักแท้เนี่ย น้อยๆ 15 บาท
เสียมบ่พอดียามหาเห็ดไหม
เดียว
ไปขุดเห็ดปวกเห็ดละโงกไหมงวยเอาหลดนะ
อุ้ย เดี๋ยวโทษด้วยครับเด้อหอมหอยก่อนผมเบิ่งนี่สิปอกหน่อยก่อนคือเป็นตาฮักแท้
หอย เออ
เป็นไง
เออมันย่อขนาดย่อขนาด
ใส่งานได้จริงเด้อครับเด้อบ่เป็นของเล่นเด้
บ่แม่นเราเฮ็ดเอามาโซ่เด้เราขายดี
บ่เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดได้อีหลีจักบาทละครับหน่อยๆ40
40 บาท
เฮ้ยเฮ็ดตาฮักแท้วะ
ไอ้เกียงเราสนใจ
โอ้ย่อส่วนลง
นี่ทั้งคุณได้แล้วบ่มีดทั้งพี่มาเอาแนวซอยใส่นี่
งาม ยังอีกบาดน่ะมีดกับเขียงก็อยู่ข้างกัน
เขียง <laughs> ของแท้กันยังวะ อุ้ยหอนแฮง
แถมมีดซื้อมีดแถมเขียงเลยว่ะ
<sighs> เมื่อยแล้วบ่ท่าแม่ เมื่อยแล้วบ่
แต่ว่ามื้อนี้มันก็เย็นอีหลีเด้อผมว่าเนาะ
เต็มกระตาแล้วพุ่น
เย็นอีหลีพุ่นน่ะลม
ต้นหยังเป็นต้นจานบ่แม่น
ต้นบางยอ
ต้นบักย่อข้างบนเนี่ยเป็นต้นจาน
ต้นยอบ่
โอ้เย็นดีอีหลีอยู่นี่
อันฝนตกอยู่บ่ทางบ้านเฮานครพนม
บ่ตกมืดมา
บ่ ได้ยินแต่เสียงฟ้าฮ้อง
ผมก็ฮ้อนนะแม่เนาะ ผมก็ตกเลยปีนี้
ห่วยเพิ่นขายหยังน้อนี่เนาะขายเข่งปลาทู <laughs> ขายเข่งปลาทูเหรอขายเบิดเหรอ
เหลือแต่เกลือ